บางทีคุณอาจจะได้เดินไปบนถนนและต้องหลบทางให้หุ่นยนต์ส่งของ หุ่นยนต์ตัวนั้นอาจจะขอโทษที่ตัดหน้าคุณ และขอให้คุณมีวันที่ดีก็ได้ หรือบางทีคุณอาจจะซื้อของออนไลน์แล้วสั่งให้ส่งทางโดรน เมื่อ 10 ปีที่แล้วคุณคงจะนึกภาพเรื่องพวกนี้ไม่ออกเลย แต่พวกเราบางคนก็ได้ใช้ชีวิตแบบนี้แล้ว และดูเหมือนว่านี่จะกลายเป็นเรื่องธรรมดาในเวลาอีกไม่นาน นี่คือรายการตัวอย่างของเทคโนโลยีสุดล้ำต่างๆ ฉันมั่นใจเลยว่าคุณจะต้องกระพริบตาถี่ๆเพื่อดูว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หุ่นยนต์ที่เราเคยนึกภาพในสมัยก่อนดูเหมือนกับ R2-D2 จาก Star Wars ใช่ไหม แต่วันนี้เราก็ได้เห็นการใช้หุ่นยนต์ในชีวิตประจำวันจริงๆ ถ้าคุณมีเงินพอ คุณก็ซื้อตู้เย็นที่ทำรายการซื้อของให้คุณ และยังค้นหาสูตรอาหารสำหรับอาหารเย็นแบบโฮมเมดได้อีกด้วย คุณซื้อแว่นเสมือนจริงเพื่อใช้บนลู่วิ่ง และใช้เวลาวันละชั่วโมงไปกับการวิ่งเลียบหน้าผาอันสวยงามในกรีซโดยไม่ต้องออกจากบ้านเลยด้วยซ้ำ ตัวอย่างพวกนี้ก็ค่อนข้างสุดโต่ง แต่เราไม่ต้องไปไกลถึงขนาดนั้น แม้แต่โทรศัพท์มือถือของเราก็มีความฉลาดในตัวเองมากอยู่แล้ว พวกมันตอบคำถามคุณเกี่ยวกับสภาพอากาศ หรือแม้แต่โทรออกให้คุณ เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องกดโทรเองก็ได้ ถ้าเราก้าวหน้ามาไกลถึงขนาดนี้แล้ว หุ่นยนต์ในอนาคตจะมีหน้าตาเป็นยังไงในอีก 10-15 ปีข้างหน้า บริษัทชื่อ UpTech ได้พัฒนาหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ อย่างเช่น Alpha Mini หุ่นยนต์ Alpha Mini ถูกออกแบบให้เป็นเพื่อนในบ้าน หุ่นยนต์มีลายมือที่ไร้ที่ติ สามารถเทโค้กให้คุณ ซักผ้า และแม้แต่พับเสื้อผ้าสะอาดของคุณได้ แต่มันยังเป็นมากกว่านั้นอีกด้วย หุ่นยนต์ตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อโต้ตอบกับผู้คนเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา มันยิ้ม หัวเราะ แสดงความห่วงใย มันยืดหยุ่น เต้นได้ หรือแม้แต่กังฟูได้ด้วยนะ ว้าว นี่อาจจะฟังดูน่าขนลุก แต่จริงๆ แล้วหุ่นยนต์พวกนี้น่ารักมาก พวกมันถูกออกแบบมาให้ดูน่ารัก และกลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวได้ง่ายๆ อีกไม่ช้า หุ่นยนต์แบบนี้อาจจะเป็นของธรรมดาในบ้าน คุณนึกภาพออกไหมล่ะ ตอนที่เทสลาเปิดตัวรถยนต์รุ่น S ซึ่งมีโหมดขับเคลื่อนอัตโนมัติ ในที่สุดก็ดูเหมือนว่าอนาคตได้มาถึงแล้ว เป็นเวลาหลายปีแล้วที่เราฝันถึงวันที่รถยนต์จะขับเคลื่อนได้เอง และในที่สุดวันนั้นก็มาถึง แต่ก็ไม่เชิง แม้ว่ารถยนต์ไร้คนขับจะดูน่าประทับใจ แต่ก็ยังมีหนทางอีกยาวไกลให้ไปให้ถึง รถยนต์อัจฉริยะ รับรู้และตอบสนองต่อการเลี้ยว ไฟแดง และระยะห่างระหว่างรถคันอื่นได้ แต่ก็ยังมีจุดบอดอยู่มาก ในสถานการณ์ในชีวิตจริง การตัดสินใจบางอย่างจำเป็นต้องทำอย่างรวดเร็วและเป็นไปตามสัญชาตญาณ และนี่คือสิ่งที่เรายังสอนเครื่องจักรของเราไม่ได้ โอเค รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ ก็ไม่ได้น่าทึ่งอย่างที่เราเคยคิด แต่อีกนานไหมกว่าที่จะมีรถยนต์ที่บินไปมาในชั้นบรรยากาศได้ ก็อาจจะอีกไม่นานนัก อันที่จริงบางบริษัทก็กำลังพัฒนาต้นแบบรถบินได้อยู่ในตอนที่ฉันกำลังพูดอยู่นี่แหละ ฉันควรจะพูดให้เร็วกว่านี้ดีไหม ไม่เหรอ โอเค พวกมันดูเหมือนลูกผสมของเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินขนาดเล็ก และคุณเดาสิ รถยนต์ไงล่ะ และคุณอาจจะถามว่าวัตถุบินประหลาดเหล่านี้จะทำงานยังไง รถยนต์บินได้ที่กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาและอยู่ในขั้นตอนการทดสอบ สามารถบินขึ้นในแนวดิ่งได้เหมือนกับเฮลิคอปเตอร์ ในตอนนี้พวกมันเดินทางระยะสั้นๆได้ประมาณ 10 กิโลเมตร ถึงอย่างนั้นก็ยังเป็นรถบินได้นะ ฉันไม่รู้ว่าคุณคิดยังไง แต่ฉันเชื่อว่าอนาคตกำลังใกล้เข้ามาแล้ว มีไม่กี่อย่างที่เลวร้ายไปกว่าการตื่นขึ้นมาทุกเช้าเราต้องมองดูรอยสักที่คุณเกลียด แล้วรู้สึกเสียใจที่สัก โชคดีที่เทคโนโลยีเลเซอร์สมัยใหม่ ช่วยให้เราลบชื่อแฟนเก่าออกจากร่างกายได้ง่ายๆ นี่อาจจะฟังดูเชยมาก แต่ก็เป็นเรื่องจริงด้วย จากข้อมูลของบริษัทสตาร์ทอัพในปารีสที่ลงทุนกว่า 3 ล้านยูโร หรือกว่า 100 ล้านบาท ในการพัฒนาเทคโนโลยีคลื่นกระแทกระดับแนวหน้าที่เน้นการลบรอยสัก สตาร์ทอัพเข้าใจว่าเทคโนโลยีนี้จำเป็นต้องได้รับการอัปเกรด เพราะก่อนหน้านี้มันอาจใช้เวลาถึง 2 ปีในการลบรอยสักออกทั้งหมด หมายความว่าคนส่วนใหญ่หยุดกระบวนการกลางคัน ตอนนี้ในการทำ2 ครั้ง คุณก็ทำให้รอยสักหายไปได้ตลอดกาล ใครจะไปรู้ บางทีอีกไม่กี่ปี เราอาจจะลบรอยสักในพริบตาเลยก็ได้ แต่เรายังคงต้องใส่ใจในส่วนแรกของสถานการณ์รอยสักนี้ก่อน อย่างเช่นเรื่องการตัดสินใจว่าควรจะสักตั้งแต่แรกไหม คุณจะว่ายังไงถ้าฉันบอกว่าอีกไม่นานการเดินทางในอวกาศเชิงพาณิชย์จะกลายเป็นสิ่งที่คนทั่วไปในโลกเข้าถึงได้ คุณนึกภาพการใช้เวลายามบ่ายโคจรรอบโลกออกไหม ฉันยินดีที่จะบอกคุณว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คุณคิดล่ะเพื่อน ในปี 2021 มหาเศรษฐี เจฟ เบโซส ได้ยกระดับเดินทางในอวกาศเชิงพาณิชย์ไปอีกขั้น เขาขึ้นโดยสารยานจรวด โดยใช้เวลาประมาณ 10 นาที 10 วินาที แม้จะเป็นการเดินทางสั้นๆ แต่ก็ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับอนาคตของการท่องเที่ยวอวกาศ เบโซสได้ท่องอวกาศทางวงโคจร ซึ่งจะเป็นที่นิยมมากขึ้นในอนาคตอันใกล้ จรวดพุ่งขึ้นไปเหนือพื้นโลกประมาณ 100 กิโลเมตร ซึ่งผู้คนบนยานจะได้สัมผัสกับสภาวะไร้น้ำหนัก และชมทิวทัศน์ที่ไม่ธรรมดาของโลก จรวดจะขึ้นไปไม่เกินนั้น ในตอนนี้เที่ยวบินวงโคจรที่เข้าถึงสถานีอวกาศนานาชาติจะยังคงมีราคาแพงอย่างเหลือเชื่อ อาจจะมีมูลค่าถึง 55 ล้านดอลลาร์ หรือ 1,860 ล้านบาท แต่ก็นะ มันเป็นกระบวนการทีละขั้นตอนใช่ไหมล่ะ ฉันว่าการออกจากชั้นบรรยากาศของโลกก็ค่อนข้างเจ๋งแล้วนะ เผื่อคุณไม่ได้ติดตามข่าวนี้ โถสุขภัณฑ์อัจฉริยะจะฉลาดขึ้นอีกเรื่อยๆ สุขภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบเป็นกระแสที่เริ่มขึ้นในญี่ปุ่น แต่ก็ค่อยๆได้รับความนิยมมากขึ้นทั่วโลก ชาวตะวันตกที่เคยลองใช้ บอกว่าคนที่ไม่เคยได้ลองนั้นเสียโอกาสในการมีประสบการณ์การใช้โถสุขภัณฑ์อันน่าทึ่งไป ปัจจุบันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของเราได้สร้างโถสุขภัณฑ์ที่เปิดเพลงได้ และโถสุขภัณฑ์ที่ใช้แสง UV ในการกำจัดแบคทีเรีย บางรุ่นมาพร้อมกับแผงหน้าจอสัมผัส ที่ให้คุณควบคุมฟีเจอร์ของโถสุขภัณฑ์ได้ด้วย แน่นอนว่ามันจะยกฝาปิดขึ้นทันทีที่คุณเข้าไปใกล้ แล้วก็ปิดเองหลังจากที่คุณออกไป ทั้งยังกดชักโครกอัตโนมัติ และอุ่นฝารองนั่ง เพื่อให้คุณได้นั่งบนฝารองอุ่นๆ คุณอาจจะถามว่าจะมีอะไรอีกไหม ก็ต้องคอยดูกันไปเลยนะ คุณจะกินผักของคุณไหม ถ้าคุณรู้ว่าผักออกมาจากเครื่องพิมพ์ ฉันหมายถึงเครื่องพิมพ์จริงๆเลย ทุกวันนี้ด้วยเทคโนโลยี3มิติ ก็ทำให้มีคนทำการทดลองพิมพ์อาหาร อะไรก็ตามที่จะใช้เครื่องพิมพ์ทำ จะต้องเป็นเนื้อแป้งเหลวที่บีบออกมาจากหัวฉีดของเครื่องได้ จุดประสงค์ของการพิมพ์อาหารส่วนใหญ่ก็มักเกี่ยวกับหน้าตาของอาหาร เช่น การวาดรูปทรงเรขาคณิตที่ซับซ้อนบนคุกกี้ที่จะพิมพ์ออกมา และเปลี่ยนอาหารของคุณให้กลายเป็นงานศิลปะสมัยใหม่ เครื่องพิมพ์ทำงานแบบนี้ได้แม่นยำกว่ามือมนุษย์ คุณอาจเคยได้ยินเรื่องแผงโซลาร์เซลล์มาก่อน แต่คงไม่ใช่แบบนี้ สมมุติว่าเทคโนโลยีได้ก้าวไปยังจุดที่เปลี่ยนแผงโซลาร์เซลล์เป็นเซลล์ฟิล์มแสงอาทิตย์ขนาดเล็ก เปรียบเทียบว่าแผงเซลล์แสงอาทิตย์เหล่านี้เหมือนกับฟิล์มกล้องสมัยก่อน ความแตกต่างคือพวกมันเป็นเครื่องกำเนิดพลังงานที่มีประสิทธิภาพสูง เซลล์ฟิล์มแสงอาทิตย์แบบนี้เป็นเซลล์แสงอาทิตย์และผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่ามาก และมีประสิทธิภาพสูงกว่าแผงที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน บางคนบอกว่านี่คือพลังงานแสงอาทิตย์ 3.0 ไม่ช้าก็เร็ว เซลล์ฟิล์มเหล่านี้จะถูกนำมาใช้ไม่ใช่แค่เพื่อชาร์จโทรศัพท์เท่านั้น แต่ยังใช้เป็นพลังงานให้กับทั้งอาคารหรือแม้กระทั่งเมืองด้วย เพราะใช้พื้นที่น้อยมากและดูดซับแสงแดดได้มีประสิทธิภาพมาก สิ่งประดิษฐ์แบบนี้ทำให้อนาคตดูสดใสเนอะ ว่าไหม?